สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> อยากบอกว่าวันนี้มีคนไม่ได้ไปโอชิเน่ด้วย
โอ้ยเสียดายเด้บ่ได้ไปนำเว้ย ผู้หนึ่งค่าเฮ็ดงานอยู่ผมไม่ได้ไปด้วย
ตอนแรกอะคิดว่า อันคิดว่าอ้ายสิไปคิดว่าสิอั่นอยู่โรบินสันว่าสิบ่ไปกินนำเพิ่นกินก็บ่คุ้มดอก
ที่แรกนี่
เสียดายเงิน
นึกว่าสิได้ไปนำกันพากันใส่เสื้อใส่อั่นเสื้อคู่กันอย่างเดียวเพื่อเพื่อไปถ่ายรูปนะ
อืม เสื้อคู่ในกระเป๋า
หึ
ถือไปเพื่อฮอดแต่บ่ได้ถ่าย
เออลืมตัวสีเหลืองสีเหลือง มื้ออื่นคันว่างถ่ายก็ได้บ่หยัง
มื้ออื่นไปโรงเรียน
ว่าสิถ่ายประมาณสามสี่รอบยังบ่ได้ถ่ายรูปจักสิ
เออบ่ได้ถ่ายเทื่ออยู่ ตอนแรกอะคิดว่าสิเล่นอยู่ถ่ายอยู่โรบินสันในตอนแรก บัดทีนี้อ้ายบ่ไปก็เลยบ่มีหมู่ก็เลยได้ไป ไปแล้วก็ไปเปลืองเงินซื่อๆได้กินหยังกินหมูอันสไลด์
ไปกินอิหยังแหน่ คือเก่า
ส่ำนั้นล่ะ
อิ่มไปบัดนี้เพิ่นซื้อ เค เอฟ ซี มาอีก
เรากินมื้ออื่นเช้าพอดี
มาอีก
เค เอฟ ซี แล้วก็เสื้อผ้าเพราะว่ามันลด
ซื้ออั่นซื้อตู้ไมโครเวฟมาไว้
เขาเจ้าว่าสิซื้อให้อยู่เดะล่ะ
เตรียมไว้ ยามใด
อันคนที่ว่าอั่นอันอิหยังก่อล่ะป้ารัตนาน่ะ
อืม
เห็นอาอูว่าเพิ่นสิซื้อให้อยู่ว่าซั้น
ปุ๋ยได้นั่งมันอันนี้บ่ปุ๋ยเด้
วันนี้เรา
วันนี้ได้อะไรมาบ้างวันนี้
เราได้เสื้อมาฝากนะคะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ไป
โอ้ ขอบคุณด้วยนะครับผม
คิดตัวละห้าร้อยค่ะ
ว่าอย่างหรอก มันลดราคาก็เลยซื้อเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวละห้าสิบบาทวันนี้
คิดตัว คิดตัวละห้าร้อยนะคะ
โอ้เสือเสือแขนยาววะ
อันนี้เสื้อยืด โอ้เสื้อยืดเลย
เออเสื้อยืดฮะ
เสื้อยืดมานะ
เสื้อหยัง
เขาเป็นเสื้ออย่างนี้ มัน
เสื้อเสื้อเชิ้ตวะมึงเมียนอยู่ว่าเสื้อคอปก
ไม่รู้ว่าเขาเป็นอิหยังแต่ว่าเสื้อคอปกกันแหละ
จักเอิ้นเสื้อคอปกโลด
มันมันเป็นเสื้อยืดแต่ว่าไม่รู้เขาเป็นหยังแต่ว่าตอนนั้นเสื้อยืดอยู่นั่นเขาขาเหรอ
หนึ่งตัว นั่นนี่บ่
แต่ว่าไอ้ก็จะใส่คืออยู่เสื้อตัวนี้ เอาพี่ไอ้ได้เป็นคนอันเห็น
แล้วเลือกให้บ่
แม่น
แล้วว่าไง
แต่ว่าตัวนี้นะไอ้จะใส่คือเดี๋ยวเห็นก็เลยว่าอันมันงามอยู่ก็เลยเอามา
อืม ใช้คือดอกใช้คือเบิดล่ะ
เอา
เดี๋ยวเราต้องมีเสื้อแขนยาวด้วย
ขายาวตัว
นี่
เอวมันด้วยนะ
นี่มันจะได้หุ้มมาบ่
เอาแค่มันได้เสือตัวมันมีมันมีแค่นี้ไง
ใช่ได้อยู่หรอ ใส่เบิ่งเลย
บ่ได้ถ่าย
เพราะว่าคันสิเอา M ก็ย้านตัวน้อยเพราะว่าเคสใส่ M แล้วมันตัวน้อยไหม
บ่ได้ถ่ายคลิปบอกว่าบ่ซื้อบ่ได้นี่
เคสอัน
ใส่เบิ่งก่อน
เคสใส่ M แล้วมันตัวน้อยก็เลยว่าเออย้านอ้ายใส่บ่ได้ก็เลยเอาตัว L มาเอา L มาเลยนะนะ L กับ เอ็กซ์ แอล
ต้องใส่เบิ่งก่อน
ใส่เบิ่ง อาจจะตัวใหญ่อยู่มั้งพอดีแหละสุดปลายมือ
อืม อิหยัง
ใส่ไปสุดปลายมือพอดีไหม พอดีแล้วใส่ตัวน้อยหลายบ่เป็นตาเบิ่ง
เออก็ใส่หลวมใส่ได้อยู่ดอก
ก็พอดีตัวละ ใส่ส่ำนั้นแหละ
คือสีหัวใส่ได้อยู่
เอ้า มันเป็นหยังสิใส่บ่ได้เนาะ
แต่ว่ามันสิทรงยาวจังหน่อยสัง
เอาหูดจิ้มเข้าไปเบิ่ง เอาหูด
กระเป๋าได้นี่เด้มันเลยเป็นบวม
ถ้าส่ำนั้นล่ะ ไม่ใช่ตัวน้อยหลาย แล้วเราก็ได้อันนี้นะคะเออเอเป็นคนสั่งให้เพราะว่าเราสั่งไม่เป็น
ๆอิหยัง
นี่แหละ
ที่สั่งบ่เป็น
เคียวบ่เคยซื้อเองจักเทื่อเดะ เคยเห็นไปเคยเห็นเคียวสั่งจักเทื่อบ่
อืม
เคียวบ่เคย
ก็ย่างเข้าไปสั่งโลดแหล้ว
เคียวบ่เคยซื้อกินเอาเองจักเทื่อเดะนี่มีแต่อาแพรซื้อให้กิน เพราะว่าเราไม่เคยเข้า
เราจะใส่เลย
แบบว่าบ่บ่เคยเข้าไปในห้างแหม แล้วก็บ่เคยซื้อกินเอาเองมีแต่บอกว่าอาแพรอยากกินจั่งซี้อาแพรก็เป็นคนไปซื้อให้ เพราะว่าเราซื้อไม่เป็น อันนี้ของเคสเป็นเสื้อคู่กัน
หึ
เสื้อสีเทากับสีอันนี้
โอ้สีเทาอันนี้คู่กันบ่
คู่กันแต่ว่าสีขาวเป็นของอ้าย ตัวเดียว เพราะว่ามันมีตัวเดียว
เก็บไว้ก่อน
มีหยังสิบอก
ฮะ
มีหยังสิบอก
อิหยัง
เคเสื้อแขนยาวเสียตัวหนึ่ง
เสียตัวใด
ตัวที่ตัวแรกที่อ้ายซื้อให้
เสียอยู่ไส
มันบ่ได้เสียดอกมันอยู่บ้านอาเจียวแล้วมันหาบ่เห็น
เอ้า
อาเจียวเมียนของเคแล้วเคหาบ่เห็น
ก็สิอยู่หั้นล่ะบ่เสียดอก
แล้วถ้าได้ถามอาเจียวอยู่ พอคิดว่าไว้โซฟาบัดท่านั้นมื้อถัดมาปึ๊บบ่เห็น
อืมก็สิเลาเมียนไว้นั่นล่ะบ่เสียดอก วันนี้ก็ขอบคุณน้องเกดด้วยนะผมซื้อของฝากโอ้เที่ยแรกวะนี่
อู้ยจักซื้อหยังมาให้กินมีมีแต่แนวกินแต่ส่วนมากซื้อมาให้ แล้วบัดทีนี้เป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้านี่เออแม่น
บ่ซื้อแบบว่าซื้อซื้อเสียงอิหยังซี้นะเที่ยแรกวะ โอ้คือดีแต่ว่าปกติปกติที่เราซื้อมาฝากเพิ่น
ปกติซื้อแต่ของกิน
แต่กี้เสื้อเสื้อแขนยาวฝากไว้ในตัว
เสื้อยาวตัวตัวหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หรือสองตัวหนึ่ง
สองสาม
สอง
เที่ยวแรกเที่ยวแรกอันเราถ่ายคลิปอยู่พู้น
สองตัว เสื้อแรกตัวสีน้ำเงินเด้
หาที่อ้ายร้อยซื้อ
แม่น
ร้อยซื้อเสื้อไผ่มาให้เพิ่นแต่กี้
อ่า แล้วก็ตัวใดอีกวะตัวสีขาวดำ
แล้วก็ ตัวไหนวะ
ขาวดำที่ว่ามันซื้อมาตัวก็ตัวแดงๆเออมันก็เป็นดำมันก็เป็นสองสีไง
ตัวสีดำแม่นบ่ อืมแต่ว่ามันดำคนละส่วนหลาย
แล้วก็ตัวใดอีก
แล้วก็ตัวสีสีน้ำเงินบ่สีอันอันแขนขาวๆไหม
ตัวใดวะ
สีน้ำเงินเหรอมันเป็นแขนขาว
แต่นั่นล่ะก็ว่าตัวนั้นตัวแรกว่ามันไอ้ซื้อให้
ๆบ่รู้จำบ่ได้
เวลาตัวแรกที่ไอ้ซื้อให้
หน้าหนาวนะผม บัดรุ่นนี่ซื้อมาฝากที่สวนนำครับ ซื้อเสื้อซื้อเสื้อวัยรุ่นมาให้เลาใส่
มื้อนี้ มื้อนี้ไปขอตลาดนี่ล่ะเพราะว่าเอาเพียฟ้าว ก็เลยได้เข้าร้านนี้ร้านเดียวแล้วก็มา ไปคันของร้านอิหยังเกาะของอัน ที่อ้ายซื้อให้ไหมมันของอิหยังเกาะ
นั่นเลย
ที่ว่าจักรยานที่อ้ายซื้อให้เขียนน่ะมันของอิหยังเกาะ
ของ เอ็ม ซี เอ็ม ซีอิหยังวะ
หั้นล่ะเข้าไปแล้วมีแต่เสื้อตัวงามงาม แต่ว่าได้ซื้อซุมนี้แล้วก็เลยบ่ซื้อ
อันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม ตกไงเลยอันนี้อันนี้แฟนคลับคนสูงมาก
แล้วกระต่ายออกมาเล่นนะ
หืม
กระต่าย
เดี๋ยวไปเอาน้องไมโลออกมาเล่นก่อน
เดี๋ยวมันสิตายมันอยู่แต่ในห้อง
แต่ว่าไอ้จ๋ามันรู้เลยอย่างมันอย่างมัน มันตื่น
อย่าเปิดแห้งมันตื่น
นี่เรียนเขามันดีอย่างนี้หรอ
มันเข้าไปในหันแหละแต่ว่ามื้อเช้าเครียดหา ว่ามันกระต่ายเสีย ค่อยๆเปิดเปิดประตูมันตื่น กระต่ายตื่นตูม
กระต่ายตื่นตูมเอาหรือว่าบอกความกันไง จ้าเอ๋
มันรู้จักชื่อเลยเเคเอิ้นมันมันแล่นมาอยู่
นี่
เบิ่งเบิ่งอิหยังติดนี่
ไม่รู้ไม่รู้
อิหยังติดนะ น้องไม่หอมเหมือนวันแรกเลย
หืม
น้องไม่ได้อาบน้ำ จับมันอาบน้ำ มือทันมาตายพอดีเอามันขึ้นอีกเนี่ยวะ
ยอมมันอาบน้ำเด้อมันสิหนาวตายเด้
บ่ได้อาบ
จะปีนไปใส่บ่เนี่ย
อาบน้ำก็ตายพอดีแล้วก็ตาย
กระต่ายมันจำเจ้าของได้บ่
ฮะ
มันจำเจ้าของได้บ่
จำมันไหน
ไม่ว่ามันจำเจ้าของมันได้บ่
โอ้ได้ แต่ตอนอยู่ในกรงเนี่ย มันก็ยังจำไว้อยู่ มื้อเช้าเคเอิ้นมันมาแล่นมาหาเด้อ
ตัวไหน
นี่แหละ มันมีตัวเดียวสิตัวใดอีก
บ่ บังเอิญหรือเปล่า
บ่หลายเทื่ออยู่ มื้อเช้ามันเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่ผู้เดียว
มัน มันอาจจะเรียนมาหาเองก็ได้
บ่แม่นดอก
โดยที่เราไม่ได้เรียก
เอาวางลงแล้วเอิ้นมันเบิ่งติล่ะ
บ่เอิ้นบ่เอิ้นก็เรียนมาคือเก่า
วางลง วางลงแล้วก็แบมือจั่งซี้ใส่มันแล้วก็เอิ้นเพราะว่าเรางุ้มมือมันสิคิดว่าเราสิตีมัน
เอาที่ไปใส่มัน
เอามันลงเบิ่ง
ไปพุ่นเฮา
เอาน้องลงไป มันแล่นคือจั่งมันแล่นบ่แข็งเลยล่ะ ไปลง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 
นี่จะเรียนหนีเหรอเนี่ย
น้องไปแล้ว
เอาให้มันนอนอยู่เสีย
โอ้ มันเหี่ยวเสือนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่ลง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  อยากหัวมือเสามันเล่นอยู่ผู้เดียวไง
มานี่มา ชึบ
อันเล่นคือยังได้หน่อยเล่นใจเองนะแม่
อืม
อันหันหน้าเขามาแพงมันบ่ข้ามกระโดดหันหน้ากลับมา ตอนแรกคิดว่ามันสิตัวน้อยกว่านี้ เหี่ยวใส่เสื้อนี่สิฮาเลย <laughs>
ก็สิรู้จักหม้องเหี่ยวโพดดอก
แต่ว่าใครอยู่มันรู้จักหม้องเหี่ยวมันอยู่ในห้องมันเหี่ยวใส่ผ้ามันอยู่ ใครแต่มันบ่เหี่ยวใส่ห้องมันเหี่ยวใส่ผ้ามันอยู่
อืม
สงสัยน้องได้กินไก่
คือกินหยัง กระต่ายนี่มันกินอิหยังเป็นอาหารเนี่ยวะ
ก็กินพวกผัก กินอาหารเม็ด
กินแครอทบ่
มันนี่ล่ะ กิน แต่ว่ามันยังกินบ่ทันได้
เห็นแต่ในหนังการ์ตูนกระต่ายกินแครอท
มันสิกินเป็นเนาะเอาตรง
มันกินอยู่
กินอีหยังเดี๋ยวนี้ กินบ่ได้
มันกินอยู่แต่ว่ามันตัวทันได้ใหญ่มันกินบ่ทันได้
กล้วยสีแดง กินบ่ได้
ให้มันกินได้ทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันตาย
มันสิกินแครอทเลยตายเลยตรงนี้
มื้อวานนี้เอาอยากบอกว่ามื้อวานเอาบักถั่วให้มันกิน
อืม
บักถั่วฝักยาวน่ะ เพราะว่า มื้อวานนี้บ่มีอาหารให้มันกินก็เลยเอาให้มันกินนิดนึง
มันกินบ่บัดนี้
กิน มันสิเป็นหยังบ่
บ่ดอก
<laughs> หูมัน ไม่รู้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  เนี่ยมันย่างบ่แข็งเด้อ
หันหน้ามานี่
มันย่างพื้นกระเบื้องซื่อๆบ่มันมึน
แม่นนั่นมึง หันหน้ามานี่
เอาล่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปหาอาบน้ำนอนเพราะว่า
โอ้ยอย่าว่าอาบน้ำสาวสิอาบอีอีหลีบ่
จักเบิ่งก่อนน้ำไหลบ่บ่บ่ไหลก็บ่อาบ
อาบบ่ได้บ่ได้อาบอยู่
น้ำน้ำไม่ไหลเข้าทางน้องเลยนะผมเพราะว่าน้องบอกว่าน้องไม่
เราจะไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสองสามขัน
โอเคเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจนะผมมีคนซื้อของมาฝากด้วยนะครับ
ตอนแรกอุตส่าห์ตัวว่าบ่ได้แนวมาฝาก
เป็นครั้งแรกเลย เอาคือบอกกัน
จากตอนแรกอุตส่าห์บอกว่าบ่ได้แนวมาฝากเด้อเอาไปมาจักคือจั่งใดไปบอก บอกว่าได้ของมาฝาก
นั่นแหล้ว โอ้ เพิ่นว่าอั่นได้ได้เสื้อไปอยู่เด้อพะนะที่แรกเพิ่นนั่นรู้ มีเซนส์อยู่ว่าเพิ่นต้องแบบ ต้องแบบตั๋วเราแท้เลยว่าบ่ได้หยัง
เหรอ
แม่นคิดอยู่คิดเบิ่งอยู่ เอากระต่ายมันยืดอิหยัง ก็เลยเออบ่เป็นหยัง ไม่ได้เราก็ไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อย่าเบิ่งสติกเกอร์ส่งมาแล้วเด้อ
ฮะเอา
ส่งสติกเกอร์หยังมา
ก็รูปยิ้มซื่อๆมันเป็นรูปยิ้มใช่ไหมตาเป็นตาปึ๊บปึ๊บแล้วก็เป็นรูปยิ้มแบบนี้ มันไม่ได้แบบนี้เลยล่ะ
เหรอ เหรอ
แม่น
โอ้ยน้องอยากกินไก่ น้องอยากกินไก่ใช่ไหม อย่าบอกว่าเสือบริโกเอาให้มันนอนแล้ว
หึ
เสือบริโก
ตัวใด
เจอหน้าสีม่วงยามมันสีตก
อืม ยังซื้อไหมเดี๋ยวซื้อมาฝากแม่
ซื้อแล้วนี่เด้
อยากได้เสื้อแบบใดเครียดมักเสื้อแบบใดหึ
บ่จีซะ บ่จีซะ
รองเท้าบ่ เอาคือว่าห้ามซื้อ
เอาบ่ซื้อก็ได้เอาเสื้อกันยาวก็ได้
อีกจาม
โอเคค่ะ เอาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิไปหา อาบน้ำนอน เพราะว่ามื้ออื่นไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่ว่าอยากไปวัดเดะบัดบ่ได้ไปวัดโดน
กลับไปที่ละวันพุธซะ
หึ
วันพุธซะ
จันทร์อังคาร พรุ่งนี้วันหยังวันจันทร์
วันจันทร์
อังคารอือวันพุธเนาะ
โอเค
อีหลีเด้อ
คันบ่ตัว
บอกอ้ายนำเผื่ออ้ายลืม
คันบ่ตัว
จั่งซั้นบ่
เครียดนี่สิลืมก่อน
วันพุธวันพุธ
โอเค คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เราติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร โอ้ยจะได้กินไก่ก่อนคนนี้กัน เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม ที่รับชมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย